โอเค delete tab นะปึ๊บ กดโอเค ยืนยัน อ่าโอเคนะ จบไปแล้ว ต่อไปนะครับ เมื่อติดตั้ง library เสร็จเราจะต้องทำการสืบทอดคุณสมบัติของ material form นะวิธีการทำได้ สอง วิธีนะครับ ในวิธีแรกก็ให้เราไปทำเปิดหาไฟล์ designer ของฟอร์มเนี่ยนะครับ ฟอร์ม ฟอร์มหนึ่งเนี่ย ผมจะขออนุญาตตั้งชื่อเขานิดนึง ฟอร์มนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อนิดนึงนะผมปิดไปก่อน ไปที่ Solution Explorer Window นะครับ คลิกขวาที่ฟอร์มหนึ่งเนี่ย rename ซะนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า main form นะ ฟอร์มหลัก จากนั้นก็ enter แล้วก็ตอบ yes นะครับ จากนั้น double click ที่ main form นะครับ ดูให้แน่ใจว่าตรง property name เนี่ย มีขึ้นคำว่า main form แล้วนะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็ให้เปลี่ยนให้ตรงกันนะครับ ตรงนี้เนาะ เมื่อได้แล้วให้ทำการ rebuild สักหนึ่งรอบนะครับ build rebuild solution อ่ะ ทีนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปไปเปิดไฟล์ main form designer ออกมานะครับ เราจะแก้ไขการสืบทอดคุณสมบัตินิดนึงนะครับ ให้ไปที่ไฟล์ เมนูไฟล์ตรงนี้ เลือก Open File นะครับ จากนั้นไปที่โปรเจกต์ของเราที่ทำ